สวัสดีครับเพื่อนๆก็อยู่กับเกม Line Rangers นะครับ วันนี้ก็วันฮาโลวีนพอดีนะฮะ แล้วก็ตอนนี้ก็ประมาณเที่ยงคืนครึ่งด้วยนะครับ ก็ผมจะอัดคลิปไปก่อนนะครับ เดี๋ยวจะลงคลิปนี้น่าจะประมาณพรุ่งนี้นะครับ วันที่หนึ่งประมาณช่วงบ่ายๆนะครับ กว่าจะตัดต่อเสร็จ เห็นเขาบอกว่าเปิดตอนกลางคืนจะได้ Ranger ตัวใหม่นะฮะ อ่ะ มาดูกันนะครับว่า Ranger อะไรเข้ามาใหม่ ก็ Ranger ที่เข้ามาใหม่นี้นะครับสองตัวก็เป็น Ranger ของ Line นะครับ ไม่ได้เป็น Ranger ที่ร่วมกับเอ่อพวกการ์ตูนเข้าสู่ภาวะปกตินะฮะ ก็มาสองตัวเหมือนทุกๆครั้งนะครับ โอกาสได้สามเท่าก็เหมือนทุกๆครั้งครับ แล้วก็ส่วนใหญ่ส่วนมากจะไม่ค่อยได้ด้วยนะครับ <laughs> รู้สึกว่าจะมีให้สุ่มตั้งแต่เจ็ดดาวนะครับ ถึงแปดดาว ultra นะครับ นี่นะครับ Ranger ใหม่นะครับ เป็น Ranger นักเวทในตำนานเจมนะครับ โอ้โห ชื่อยาวเหลือเกินนะครับ แล้วก็เจ้าแม่เจสสิก้านะครับ หรือชื่อในภาษาอังกฤษน่าจะ Goddess Jessica ประมาณนี้นะฮะ อ่า แล้วก็นี่ก็เป็นอีเวนต์คิตตัสสองเท่านะครับ อีเวนต์นี้ก็ประมาณว่าเราเอาอุปกรณ์หรือว่าเอาพวก Ranger อะไรพวกนี้ครับ เอาไปแปลงรูปเป็นคิตตัสนะครับ แล้วได้ครบจำนวน เก้าร้อย ชิ้นนะครับ มันจะได้เพิ่มอีกเป็นหนึ่งเท่านะครับ คือเป็นได้เพิ่มเป็นคูณสองนะครับ มารับที่ quest นะฮะก็จะมีให้ทั้งหมดสามตัวด้วยกันนะครับ ก็คือมีขั้นต่ำขั้นกลางขั้นสูงนะครับ อ่า อันนี้ก็เป็น quest ที่เข้ามาใหม่ ตามจริงนะครับ ก่อนหน้านี้นะผมตั้งใจที่จะรีวิวตัวรันนะครับ ที่เป็นของ patch เมื่อเดือนที่ผ่านมาครับ คือไอ้ Line Ranger มาร่วมกับโคนันนะครับ ซึ่งตอนนี้มันก็เอาออกไปเรียบร้อยแล้วนะครับ โคนันก็หายไปหมดแล้วนะครับ สุ่มไม่ได้อีกแล้วนะครับ ก็คือผมว่าอาจจะไม่น่ากลับมาอีกครั้งนะ น่ากลับมาแค่ครั้งเดียวนะครับ อ่า คือกะจะรีวิวรันนะครับ แต่ไม่ได้มีโอกาสที่จะรีวิวนะครับ เพราะเนื่องจากแบบมันติดอะไรหลายๆอย่างนะครับ ติดทั้งไม่สะดวกด้วยนะครับ แล้วก็ช่วงแรกๆครับที่ที่ผมได้มาคือแบบมันไม่มีตัวเกียร์นะครับ คือเกียร์ยังไม่โหด ต้องไปหาเกียร์นะครับ กว่าจะได้เกียร์เนี่ยก็ติดเหตุการณ์ต่างๆนะครับ เอาเป็นว่าถ้าเพื่อนๆอยากดูนะครับ ผมก็อาจจะทำนะครับ ผมก็อยากจะทำแหละนะฮะ แต่อาจจะประมาณช่วงต้นเดือน คือถัดไปสัก สองสาม วันนะครับประมาณนี้ อ่ะ ส่วนวันนี้ครับมาเปิดกันเลยแล้วกันนะครับ เป็น ultra rare นะครับ หกบวกหนึ่ง สามร้อย ruby นะฮะ ruby นี่ผมเก็บมาจาก พี วี พี นะ ได้เลื่อนขั้นลีกนะครับ แล้วก็ได้รายสัปดาห์ที่ได้จากการจบลีก ซึ่งก็ได้น้อยมากๆนะครับ เพราะผมแบบเล่นไม่ค่อยได้นะครับ Ranger ผมยังอ่อนๆกากๆอยู่นะครับ แล้วก็กดเลยนะครับ ไม่รีรอแล้วนะครับ มาสุ่มเลยแล้วกันนะครับ คลิปนี้อาจจะสั้นหน่อยนะ ผม ผม ผมอาจจะเปิดประมาณแค่ครั้งเดียวนะครับ ตัวแรกครับ โอ้โห เห็นแปดดาว ตัวในซีซั่นสองนะฮะ ตัวนี้นะครับ ต่อมาใหม่ๆ ตัวนี้โคตรถึก น่าจะถึก เอ้ยมัน อ๋อ รู้ละ ที่ตอนนั้นมันถึก เพราะมันถึก เพราะมันมี buff เลือดนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะ มี มี buff เลือดที่เยอะมากๆนะครับ แล้วก็โอ้โห เป็นตัวที่ถ้าติด buff ทีหนึ่งโคตรโกง โคตรถึกมากๆ ตีไม่เข้าอะไรประมาณนี้เลยนะครับ แต่ตอนนี้ก็ไม่น่าจะมีประโยชน์แล้วแหละครับ ตัวที่สอง โอ้โหแปดดาวแต่เป็นแปดดาวยุคยุคเก่าๆครับโอ้โห ไอตัวนี้น่าจะมาซีซั่นสามหรือเปล่าวะประมาณนั้นแหละจำไม่ค่อยได้แล้วนะครับคือใน ไอ ดี รองเนี่ยผมได้นะแต่ ไอ ดี หลักผมไม่ได้นะครับคือ ไอ ดี เนี่ยนะครับผมไม่ได้มันมาให้ซะเลยนะครับโอ้โหมาทำไมตัวที่สามครับ โอ้โห กบแดงอุลตร้า โอ้จะบ้าไปแล้วนะน่าจะเจ๊งนะครับกลิ่นมาแล้วนะครับเห็นกลิ่นแววแบบ ตัวที่สี่ครับ โหแปดดาวนี่มันแปดดาวโหแปดดาวตัวเก่าทั้งนั้นเลยนะครับ ให้ตายเถอะ นี่ฉลองวันฮาโลวีนใช่ไหมครับเนี่ย ก็ไม่มีอะไรจะพูดนะครับ ตัวนี้ก็น่าจะตกกระป๋องมาแล้วหรือเปล่านะผมไม่เคยใช้ด้วยครับเห็นรู้สึกว่าจะมี buff เพิ่มโจมตีและเพิ่มเลือดก็ไม่น่าจะมีประโยชน์สักเท่าไหร่ ตัวที่เท่าไหร่อะน่าจะห้าหรือเปล่ามา ฟรีแลนซ์ไว ตัวนี้รู้สึกว่าจะเป็นตัวตั้งแต่ซีซั่นหนึ่งนะครับแล้วก็มาให้อีโวเป็นตัวเจ็ดดาวเนี่ยซีซั่นสองแล้วตอนนี้ก็โคตรกาก ทำอะไรไม่ได้พูดง่ายๆนะครับเอาไปขายที่อย่างเดียวตัวที่หกมั้งครับ นะครับ โอ้โห กบแปดดาวนี่คือตั้งแต่ช่วงที่กลับมาเล่นเดือนกว่าๆเดือนครึ่งได้แล้วมั้งครับ ยังไม่เคยได้ครับจากสุ่มจาก stage พิเศษ ให้มาก็ถือว่าก็ดีนะ น่าจะไม่ได้ตัวใหม่แล้วนะครับดูจากทรงแล้วนะเหลือตอนนี้เหลือตัวสุดท้ายนะครับ ไม่เป็นไรแล้วกันนะครับมาจะได้อะไรก็มานะครับ อ้าว <laughs> มาเฉยนะครับตัวใหม่นะครับน่าจะเป็นตัวแปดดาวหรือเปล่าหรือว่าเจ็ดดาววะผมก็ไม่รู้นะครับเพราะมันตอนนี้รู้สึกว่าน่าจะเป็นบั๊กอยู่นะครับ คือบั๊กบั๊กที่มันไม่ขึ้นตัวดาวโชว์นะครับรู้สึกว่าจะเป็นร่างธรรมดานะครับไม่เจ็ดก็แปดดาวเลยแหละ จำไม่ได้ด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูกันเลยแล้วกันนะครับว่าเป็นกี่ดาว แปดดาวออกเยอะมากนะครับแต่แปดดาวที่โคตรกากนะไม่น่าออกเลยนะครับ ตัวแรกนะครับโคนี่เรือยูนิคอร์นนะครับตัวนี้เดือนที่แล้วผมก็ได้มานะ แต่เป็นร่างนี้เหมือนเดิมนะครับ ก็คือถ้ามันได้ร่างอันต้ามาก็ยังดีหน่อยนะเอามาแบบ เป็น buff อะไรเนี่ยร่างอันต้า อ๋อเป็นเรียกน่าจะเป็น skill summon นะครับ summon มอนขึ้นมาตัวหนึ่งครับ แต่ไม่รู้มัน summon ถี่ขนาดไหนนะครับน่าประมาณวิสองวิตัวหนึ่งอะไรออกมาเนี่ยระยะเวลาที่สิบสี่วินะก็ไม่น่าโหดนะครับ <laughs> ตัวที่สองนะครับ เอแคโคบี้เนี่ยไม่ต้องพูดถึงแล้วกันตัวนี้นะครับ <laughs> ตัวที่สามครับเซลลี่บ้าเลือดนะครับโอ้ไปเหอะ ตัวที่สี่ครับกบแดงแปดดาวนะครับ ค่อยมีประโยชน์หน่อยนะครับ ตัวที่ห้านะครับ นักเวทเจมนะครับโหเจ็ดดาว ก็ตัวนี้ครับมาดู skill คร่าวๆกันก่อนเลยแล้วกันนะครับ ถ้าอัพเป็นร่างแปดดาวนะครับจะได้ skill กัดกร่อนมานะครับ เหมือนคล้ายจะเป็น skill debuff นะครับศัตรูนะครับ ก็คือมีผลนะครับยกเลิกนะครับทักษะอมตะของศัตรูนะครับ แล้วก็สร้างความเสียหายนะครับคูณ ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกการโจมตีหนึ่งวินะครับห้าวินาทีโอ้โหนะเนี่ย ไม่รู้ว่า skill กว้างขนาดไหนนะครับแต่ก็น่าจะกว้างพอสมควรนะผมว่านะครับ แล้วก็ลดพลังป้องกันทางเวทนะครับของศัตรูในขอบเขตที่กำหนด หนึ่งหมื่น นะครับตัวนี้ผมว่าน่าจะเอามาแก้แก้ทางพวกสายอมตะแน่นอนนะฮะ แล้วก็มาดู skill เมื่อเป็น ultra นะครับ ก็เป็น skill นะครับมนตราไร้เสถียรภาพนะฮะจะสร้างความเสียหายนะครับ ห้าพันเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็จะอัญเชิญศัตรูนะครับในขอบเขตที่กำหนดมาเป็นพรรคพวก คือจะเปลี่ยนจากศัตรูนะครับเป็นอะไรวะงงเหมือนกันนะครับ <laughs> คืออาจจะเปลี่ยนศัตรูนะเป็นพรรคพวกเราหรือเปล่า น่าเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ แต่คือผมว่าไอ้ตัวเนี้ย skill นี้นะครับผมว่าน่าจะเป็นตัวที่เอ่อทำลายนะครับ ตัวแทงของฝ่ายศัตรูแน่นอน คือทำลายพวกศัตรูที่แบบเลือดมันเยอะๆนะครับ เลือดมันเป็นสิบล้านนะฮะแล้วก็ต้าน skill เยอะๆนะครับ คือโดยตัวนี้ไปน่าจะทีเดียวครับดับเลยนะครับ คือตัวตัวแทงของศัตรูน่าจะดับแน่นอนนะฮะ แล้วก็มาดูพลังโจมตีโจมตีเวทนะครับ ก็ค่อนข้างแรงพอสมควรนะครับ ถ้าอัพเต็มไม่รู้เท่าไหร่นะครับ แต่ผมว่าผมจะอัพนะตัวนี้นะครับ คือได้มาก็ต้องอัพแล้วนะฮะ แต่เรามาดูอัปเกรดก็ได้อยู่นะครับ แต่อัปเกรดเป็นร่าง ultra เนี่ยไม่รู้จะใช้เท่าไหร่นะครับ น่าจะใช้เยอะนะครับ เพราะผมยังไม่ได้อัปเกรดพวกไอไออะไรห้องทดลองนะครับก็ใช้เวลาพอสมควรกว่าจะอัพได้นะครับ ก็อันนี้ก็เป็น skill ใหม่คร่าวๆนะครับ อ่ะตัวต่อมาให้ผมได้นะครับ ก็เป็นฟรีแลนซ์ไวนะครับ เป็นตัวโคตรใหม่นะครับ ใหม่มาก สุดท้ายเป็นกบหกดาวนะครับ ไม่ค่อยมีประโยชน์นะตัวกบหกดาวโง่ๆนี้นะครับ อัพอะไรก็ไม่ได้นะตอนนี้หกดาวมันไม่มีตัวไหนที่เก่งๆเลยมั้งไม่ไม่น่ามีนะครับ ถ้ามีก็เป็นพวกสายยิงอะนะครับ ผมก็ไม่ได้ใช้อยู่ดี ก็ยังดีนะตัวสุดท้ายยังโอ้โหนึกว่าจะแห้วก็ยังดีนะครับที่ได้มาโอเคครับคลิปนี้มาเปิดแค่รอบเดียวพอแล้วกันนะครับเพราะเพราะผมจะไม่อยากเปิดบทนะครับเพราะอยากให้เปิดเดือนที่มันเป็นตัว limited มากกว่านะฮะโอเคแล้วกันนะครับเดี๋ยวก็รอติดตามชมนะครับว่าจะมีรีวิวตัวโมริรันแน่ๆนะครับแต่อาจจะมาช้านิดนึงนะก็ไม่น่าช้ามากครับผมจะพยายามที่จะออกคลิปให้ไวที่สุดนะฮะก็ยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ แล้วพบเจอกันใหม่ในครั้งหน้าครับบ๊ายบายไปแล้วนะครับ หากท่านผู้ชมชอบคลิปวิดีโอของผมแล้วก็อย่าลืมกดปุ่มติดตามหรือ Subscribe เพื่อรับชมคลิปวิดีโอใหม่ๆก่อนใครขอบคุณครับบ๊ายบาย